เราเชื่อเหลือเกินว่ากระทรวงที่อยู่ใกล้ชิดเรา ปากหวานก้นเปรี้ยวกับเรามาโดยตลอด ว่าเห็นดีเห็นงามสนับสนุนเต็มที่ วันนี้ได้ประจักษ์ตาแล้ว พวกคุณไม่เคยมีความจริงใจอะไรกับผมเลย พวกคุณนั่งเสวยสุขอยู่ในห้องแอร์เงินเดือนเป็นแสนๆพวกที่ทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆต้องหาขุดหาเผือกหากลอยกินกัน รู้เช่นเห็นชาติคุณทุกอย่างต่อไปนี้ ทำดีเราสนับสนุน ถ้าทำไม่ดีเราเจอกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องทหารผ่านศึกทุกคนพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับวันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมข้อมูลข่าวสารที่กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า เขาได้เชิญชวนพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และ บัตรชั้นที่4เดินทางไปที่รัฐสภา ไปยื่นเรื่องขอรับเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทจากรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ยืดเยื้อยาวนานพอสมควร นะครับในอดีตนะครับขออนุญาตเล่าให้พี่น้องได้ฟังนิดนึงนะครับก็มีหลายกลุ่มเหลือเกินพี่น้องนะครับพยายามที่จะสร้างสิทธิสร้างสวัสดิการให้เกิดขึ้นกับทหารผ่านศึกนะครับแต่ว่าก็ไม่มีรัฐบาลไม่มีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาสนใจนะครับพอการเวลาเคลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปีพ.ศ. 2565 นะครับก็มีอดีตสสเต้ท่านมงคลกฤษสุขสินธรานนท์นะครับก็ได้เป็นแกนนำร่วมกับกลุ่มพี่น้องนักรบไทยทุกหมู่เหล่านะครับก็จะมี 001 อาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ 002 อาสาสมัครทหารพราน อนุรักษ์ชอบสะอาดนะครับซึ่งพี่ต่อยหรือว่าพี่อนุรักษ์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นประธานฝ่ายยุทธศาสตร์แล้วก็ฝ่ายกฎหมายกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่านะครับเขาก็ได้เชิญชวนพี่น้องทหารผ่านศึกตอนนั้นก็เยอะเหมือนกันผมก็มีโอกาสได้เดินทางไปด้วยนะครับก็ไปยื่นข้อเรียกร้องขอรับเงินผดุงเกียรติจากทางรัฐบาลนะครับตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2565 แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็คาดว่านะครับในปีพ.ศ. 2566 ก็น่าจะได้นะครับตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นะครับแต่ว่านะครับตอนนั้นก็มีการยุบสภาเสียก่อนพี่น้องเรื่องก็เลยไปตกค้างที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับจำได้แล้วผมก็เคยได้เดินทางไปร่วม ประชุมกับกรรมาธิการทหารที่รัฐสภานะครับก็ไปประชุมกันแต่ว่าก็ไม่เป็นผลพี่น้องนะครับหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่ก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน นะครับก็ ถูกตีตกคือพรบ เงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทฉบับแรกเนี่ยถูกตีตกไปนะครับทีนี้ทางอาสาสมัครทหารพราน อิสรพงษ์ณเชียงใหม่แล้วก็อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดหรือว่าพี่ต่อยนะครับก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะร่างพรบเงินผดุงเกียรติขึ้นมาใหม่ให้เป็นฉบับของภาคประชาชนนะครับจากนั้นก็มีการร่างพรบขึ้นมาแล้วก็เชิญชวนพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3แล้วก็บัตรชั้นที่4นะครับก็เดินทาง ฝ่าลมหนาวฝ่าเปลวแดดฝ่าสายฝนเข้าไปที่รัฐสภาเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับครั้งแรกนะครับพอไปยื่นเสร็จเรียบร้อยก็มีผู้ใหญ่นะครับในคณะรัฐบาลก็ออกมารับแล้วก็ให้คำมั่นสัญญานะครับบอกว่าจะช่วยเหลือจะดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ยพูดหวานนะครับก็พูดหวานมากนะครับจากนั้นทุกคนก็มารอนะครับพอรอต่อมาก็บอกว่า จะ ส่งเข้าเว็บไซต์ให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นก็คือทำประชาพิจารณ์นะครับตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ระยะเวลาก็คือ 1 เดือนก็มีพี่น้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับมีพี่น้องภาคประชาชนพี่น้องทหารผ่านศึกครอบครัวญาติมิตรพี่น้องทหารผ่านศึกนี่ก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับทีนี้ทุกคนก็มารอนะครับรอแล้วรอเล่านะครับปรากฏว่า ไม่มี เสียงตอบรับจากรัฐบาลนะครับพอช่วงวันที่1นะครับทางกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยอาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่เจ้าของรหัส001แล้วก็อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดเจ้าของรหัส002แล้วก็อดีตสสเต้ท่านมงคลกฤษสุขสินธรานนท์นะครับก็ได้เชิญชวนพี่น้องทหารผ่านศึกลงถนนนะครับตอนนั้นก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4ร่วมลงถนนก็ประมาณสัก 1,000 นายเห็นจะได้นะครับก็ถือว่าเยอะมากนะจริงๆแล้วนะครับผมก็ได้รับปากกับพี่น้องทหารผ่านศึกหลายท่านเหมือนกันว่าจะ ไปเดินด้วยนะครับแต่ว่าพอถึงวันที่1 เมษายน 2567 ปรากฏว่าผมไปติดค้างนะครับไปตกค้างอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก็มาไม่ทันก็เลย ไม่ได้มาเดินด้วยนะครับแต่ผมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดคือเกาะติดข้อมูลชิ้นนี้อยู่ตลอดพี่น้องนะครับทุกภาพทุกข้อมูลทุกเหตุการณ์เนี่ยผมจะติดตามอยู่ตลอดไม่ให้คลาดสายตา เพื่ออะไรก็เพื่อนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาบอกเล่าให้พี่น้องทหารผ่านศึกได้ รับทราบกันนะครับจากนั้นนะครับก็ทราบว่าทางกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยแล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4เนี่ยนะครับก็ตบเท้าเข้าไปที่รัฐสภาเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาภาพเนี่ยมันไม่แตกต่างกันพี่น้องพอเข้าไปนะครับก็ไปขอพบกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือท่านเศรษฐาทวีสินนะครับแต่ว่าท่านก็ใจดีใจดีนะครับใจดีมากๆเลยพี่น้องท่าน ไม่ออกมาพบแต่ได้ส่งนายทหารท่านหนึ่งก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็ได้มาให้คำมั่นสัญญา กับพี่น้องทหารผ่านศึกบอกว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างว่าอย่างนั้น สิ่งที่เดินทางไปขอก็คือพรบเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทจากรัฐบาลเนี่ยจะนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรีบเซ็นอนุมัติว่าอย่างนั้นนะครับก็คือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับตอนนั้นจำได้ก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านโอ้ยยินดีนะครับดีอกดีใจแล้วก็ไปถ่ายภาพนะครับร่วมกับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับตอนนั้นผมก็ยังบอกอยู่ว่าเอ้ยมันจริงไหมนะครับเพราะว่าไอ้พวกคำพูดวาทกรรมที่มันหลุดออกจากปากเนี่ยนะครับล้วนหวานหวานทั้งนั้นบอกว่าผมเป็นทหารเก่าย่อมเข้าใจทหารเก่าอย่างพวกเราเป็นอย่างดีผมจะช่วยเหลือจะนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีภายใน7วันก็จะ ทราบผลว่าอย่างนั้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้พี่น้องนะครับลองนับดูตั้งแต่วันที่1เมษายน 2567 จนถึงวันที่30 เมษายน 2567 นะครับปรากฏว่า ไม่มีหือไม่มีอื้อไม่มีเสียงตอบรับจาก รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับในขณะเดียวกันกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า นะครับเขาก็ได้ นะครับปล่อยข่าวเป็นระยะระยะหากไม่ทราบผลนะครับจะมีการเคลื่อนพลเนี่ยไปรวมตัวกันตบเท้าไปที่รัฐสภาอีกครั้งหนึ่งแต่การเดินทางไปครั้งนี้จะไปกินไปนอนนะครับจะไปเป็นยามเฝ้ารัฐสภาให้นะครับเมื่อผมปล่อยข้อมูลชิ้นนี้ออกไปนะครับก็ปรากฏว่ามีทางรัฐบาลเขาก็ได้ประสานเข้ามาที่001 ก็คืออาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่แล้วก็002 อาสาสมัครทหารพราน อนุรักษ์ชอบสะอาดนะครับก็มีคนของฝากฝั่งรัฐบาลเขาก็ติดต่อนะครับติดต่อให้เข้าไปพูดคุยกันในวันนี้แหละพี่น้องนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาใหม่หมาดๆนี่แหละพี่น้อง นะครับพอช่วงเที่ยงนะครับผมก็ โทรศัพท์ไปหาพี่ต่อยนะครับอาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดนะครับเพราะว่า มีความคุ้นเคยกันอยู่นะครับแต่ว่าพี่แกไม่ได้รับนะครับก็เลยโทรไปหาเจ้ากัมปนาทน้อยพุกซึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับกินสุกกินดิบมาด้วยกันก็คือเอกประคองนั่นแหละนะครับก็เลยถามว่าเอกมันเป็นยังไงวะวันนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีไหมเขามีคำมั่นสัญญาเขามี ข้อมูลอะไรที่บอกเราไหมนะครับทาง กัมปนาทนะครับก็บอกว่าพอไปถึงก็ไม่ได้มีอะไรก็เกิดการพูดคุยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามีผู้ใดออกมาพูดคุยบ้างแต่ฟังในแล้วเหมือนว่ามีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับกระทรวง นะครับซึ่งเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับทหารผ่านศึกเนี่ยออกมาพูดคุยไว้อย่างนั้นออกมาพูดคุยฟังนะครับฟังพี่ต่อยที่แกให้สัมภาษณ์เหมือนว่าทางผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยเห็นด้วย นะครับคือเหมือน คือ มอง พูดกันตรงๆนะครับเหมือนว่ารัฐบาลไม่มีเงินไปขอเขาไม่มีเงินให้อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับแต่ว่าข้อมูลนี้มันก็ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันยังอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอยู่แต่สรุปสุดท้ายนะครับก็คือไปวันนี้ ไม่ได้อะไรกลับมานะครับสิ่งที่ได้ก็คือ ทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ เป็นผู้กล้ารบที่เคยรบปกป้องประเทศชาติมาพวกเราเข้าใจพวกเราเห็นใจ แต่นะครับเมื่อพวกท่านเห็นใจเข้าใจเห็นใจ นะครับทำไมไม่พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีให้ เซ็นหนังสือเพื่อนำพรบฉบับดังกล่าวเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็ไปปล่อยให้ คณะรัฐบาลเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยให้เขาพูดคุยกันมันได้หรือไม่ได้มันจะได้รู้กัน นะครับแต่นี่ไม่หือไม่อือนะครับคือไม่ทำอะไรเลยพี่น้องนะครับจากนั้นผมก็ถามว่าสรุปแล้วทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะเซ็นหรือไม่เซ็น ทางกัมปนาทก็บอกว่ายังไม่ได้เซ็นหรอกว่าอย่างนั้น รอให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ย นะครับเขารายงานตัวก่อนว่าเป็นใครทำหน้าที่อะไรกล่าวคำปฏิญาณตนก่อน หลังจากนั้น ทางนายกรัฐมนตรีจึงจะเซ็นหนังสือว่าอย่างนั้น มันคืออะไรพี่น้อง นะครับมันคืออะไรหลอกไปวันๆต้มไปวันๆนะครับประมาณนี้ไหมพี่น้อง นะครับคือแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆนะครับจำได้นะครับตอนที่ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงใช่ไหม นะครับท่านสุทินครับผมจำได้นะครับตอนนั้นที่ท่านเดินทางเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านนะครับทั้งสมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทยโดยอาสาสมัครทหารพรานเอกสิริ ปักศรีนะครับแล้วก็ อาสาสมัครทหารพรานชาวเกิดมงคลนะครับแล้วก็ ที่ปรึกษานะครับมีทั้งนายพลนายพันอีกหลายท่านก็เดินทางไปแสดงความยินดีกับท่านแล้วท่านก็รับปากกับพี่น้องทหารผ่านศึกเหล่านั้นบอกว่ายินดีที่จะร่วมผลักดันช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องทหารผ่านศึกและมีความเข้าใจว่าทหารผ่านศึกนะครับไปรบปกป้องประเทศชาติกลับมา แล้วก็ไม่มีสิทธิไม่มีสวัสดิการใดๆทั้งสิ้นท่านบอกว่าจะช่วยเหลือนะครับแต่จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับท่านก็ได้บริหารประเทศชาตินะครับมา น่าจะเกือบครบหนึ่งปีใช่ไหมพี่น้องนะครับแต่ว่าคำพูดที่ท่านเคยรับปากกับพี่น้องทหารผ่านศึกไว้นะครับคือไม่หือไม่อือนะครับไม่มีเสียงตอบรับจากท่านเลยสรุปแล้วนะครับท่านจะช่วยเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3แล้วก็บัตรชั้นที่4ไหมหรืออย่างไรหรือมีเหตุใดที่ท่านไม่สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องทหารผ่านศึกได้นะครับท่านก็ บอกผ่านสื่อได้นะครับบอกผ่านสื่อได้หรือนะครับท่านก็สามารถเรียกผมได้นะครับเรียกผมอาสาสมัครทหารพรานนนท์นาวินเนี่ยนะครับเข้าไปพูดคุยได้เพราะว่า ผมเนี่ยถือว่าเป็นกระบอกเสียงของพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับเพราะว่า1มีเพจมีเฟซแล้วก็มีช่อง YouTube มี TikTok พอที่จะ เผยแผ่ข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้อง ทหารผ่านศึกได้ทราบได้นะครับแต่นี่นะครับคือท่านเฉยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เฉยนะครับทางรัฐบาลทางนายกรัฐมนตรีก็เฉยนะครับทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ออกมารับหนังสือมารับข้อเรียกร้องท่านก็เฉยนะครับจนเวลาล่วงเลยมานะครับจากนั้น ก็มีทีมงานของรัฐบาลก็เชิญชวนให้ แกนนำนะครับก็คืออิสรพงษ์ณเชียงใหม่แล้วก็อนุรักษ์ชอบสะอาดเนี่ยนะครับไปพบปะไปหารือไปพูดคุยแต่ไม่มีรายละเอียดนะครับ เรียกไปเพื่อ อาจจะเรียกไปเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจหรืออาจจะขู่ไกลๆตรงนี้ก็ไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจแต่ฟังจากคำพูดตอนท้ายๆของอาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์กลุ่มเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนว่าเขาก็เฮิร์ตนะครับเขามีความรู้สึกในใจเหมือนว่าไปได้ยินคำพูดที่ไม่พึงปรารถนากลับมานะครับทีนี้ผมก็สอบถามต่อว่าจะเอายังไง ทางพี่ต่อยแล้วก็อิสรพงษ์ณเชียงใหม่นะครับเขาก็บอกว่า ให้เวลาทางรัฐบาลนะครับเขาได้โปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่านายกรัฐมนตรีเขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นหากไม่เซ็นก็ต้องลงถนนอีกเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้นะครับต้องขออนุญาตพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านต้องขออนุญาตพี่น้องประชาชนทุกท่านต้องขออนุญาตพี่น้อง FC ทุกท่านว่าผมมีความจำเป็นที่จะต้อง นะครับเชิญชวนพี่น้องทหารผ่านศึกทั่วประเทศลงถนนนะครับถามว่าทำไมจึงจะต้องทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหาก ไม่เชิญชวนให้พี่น้องบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่2ชั้นที่3และชั้นที่4ลงถนนครั้งยิ่งใหญ่นะครับรัฐบาลเขาก็ คงไม่สนใจแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับผมก็จะรอฟัง001ก็คืออาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่แล้วก็พี่ต่อย 002 อาสาสมัครทหารพราน อนุรักษ์ชอบสะอาดซึ่งเป็นพี่ที่ผมเคารพนับถือนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าไปก้าวก่ายในกลุ่มแต่ว่าผมก็ดูอยู่ห่างๆนะครับมองความเป็นมามองความเป็นไปอยู่ตลอดว่าสรุปแล้วมันจะไปในทิศทางใดจะไปซ้ายไปขวาหรือจะกลับหลังหันนะครับก็ดูอยู่ตลอดพี่น้องเพราะฉะนั้นข้อมูลเรื่องพรบเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะตกหล่นในเรื่องข้อมูลข่าวสารผมจะ เกาะติดข้อมูลข่าวสารแล้วก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเป็นระยะระยะขอเวลา ให้กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยเขาได้ทำงานอีก ประมาณไม่เกิน7วัน หาก7วันยังไม่มีคำตอบจาก รัฐบาล เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องได้ทราบว่าเรา จะไปในทิศทางใดต่อ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแชร์ออกไปเยอะๆแชร์ออกไปเยอะๆให้พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4ซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเขาได้รู้ได้เห็นได้ทราบและเดินทางมาร่วมกับพวกเราขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องทหารผ่านศึกที่ รอติดตามข่าวอยู่ทางบ้าน ผลการพูดคุยกับ ทางคณะรัฐบาลวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล พอสรุปได้ดังนี้ ร่างพระราชบัญญัติของเรายังไม่ได้ลงนามโดยนายกรัฐมนตรีตามที่เราทราบ ทางที่ได้ในที่พูดคุยกันก็บอกว่าขอเวลาหลังจากคณะรัฐมนตรีใหม่ ได้รับการโปรดเกล้าและถวายสัตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะมีการลงนามหรือไม่ลงนามคำตอบจะชัดเจนหลังจากนั้น
ครับ
คงอีกประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับเราก็จะรู้
ครับ
มีทั้งข่าวดี มีทั้งที่002ดีใจแต่002ไม่ค่อยดีใจก็หลายเรื่อง
ครับ
ก็คงจะเอาไปพูดคุยกันในที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารกลุ่มเรานะตอนนี้แจ้งให้พี่น้องทางบ้านได้ทราบว่าภารกิจวันนี้ก็ถือว่า ในบางส่วนในหลักการก็เป็นที่พอใจว่าเขาให้กรอบเวลาเรามาว่ารอคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเรียบร้อยแล้วจึงจะมีการลงนามหรือไม่ลงนามโดยนายกรัฐมนตรีจะมีคำตอบที่ชัดเจนวันนั้นและหลังจากนั้นเราจะกำหนดท่าทีของกลุ่มต่อไปว่าเราจะดำเนินการกันอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะ02เองนั้น มีแผนการรองรับไว้แล้ว เราเชื่อเหลือเกินว่ากระทรวงที่อยู่ใกล้ชิดเรา ปากหวานก้นเปรี้ยวกับเรามาโดยตลอด ว่าเห็นดีเห็นงามสนับสนุนเต็มที่ วันนี้ได้ประจักษ์ตาแล้ว พวกคุณไม่เคยมีความจริงใจอะไรกับผมเลย พวกคุณนั่งเสวยสุขอยู่ในห้องแอร์เงินเดือนเป็นแสนๆ พวกที่ทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆต้องหาขุดหาเผือกหากลอยกินกัน รู้เช่นเห็นชาติคุณทุกอย่างต่อไปนี้ ทำดีเราสนับสนุน ถ้าทำไม่ดีเราเจอกัน